สวัสดีครับ แฟนๆของช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าทุกๆท่านครับ มื้อนี้ ก็ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ 9 กรกฎาคม 2566 ครับมาให้พี่ให้น้องให้ FC ได้เป็นแนวทางกันครับ ก่อนอื่นครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ เมื่อวานนี้ก็เขามาวิ่งรูดครับเขาเบาๆเนาะครับเขา ไปเขาน้อยอื่นหลายพวกน้อยกาชาดน้อยนั่นนะครับ น้อยหลักสามน้อยน้อยพิเศษน้อยปกติน้อย VIP นี่ เขาแต่วิ่งรูดครับ ครับ ก็มาตามกันต่อครับมื้อนี้มั่นใจกว่ามื้อวานนี่ครับ คาดว่ามื้อนี้น่าสิมาครับ มาเบิ่งเลขเด่นกันครับมื้อนี้เลขเด่นก็มี83914ครับ83914วิ่งรูด2โตครับ8กับ3ครับ ตัวเดียวให้เป็น8ครับ เบิ้ลก็33ครับเบิ้ล33ด้วยมือนี้ครับถ้ามาเบิ้ล ชุด2ตัวเจาะครับ83 89 81 84 34 31 39 35ครับ มาเบิ่งชุด3โตครับ ชุด3โตที่แอดคัดมาให้ก็938 814 934 431 491ครับ เน้นครับมาเบิ่ง เน้นครับ เน้น3ตัว2ตัว ครับเน้น938ครับ38 39ครับ38 39 83 93นี่แหละครับ ครับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ เมื่อนี้มั่นใจครับ เมื่อวานนี้ผิดพลาด นิดหน่อยครับ เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับใส่เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่ามีเลขมักเลขชอบตรงกันก็ซื้อ ถ้าบ่มีก็ บ่ชอบก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ครับขอบคุณสำหรับ FC เด้อครับ มาคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณหลายๆครับ ครับ เป็นกำลังใจให้กันก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเด้อครับ มื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ